สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับเจ๊ออยกินเล่นนะคะ วันนี้เอาพามาที่ ป้อม จุลจอมนะคะ ป้อมจุลจอมเกล้านะคะ ไม่แน่ใจ คือตอนนี้อออยู่ที่เรือแม่กลองนะคะ เห็นเรือไหมคะ เพื่อนเห็นเรือนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูเรือแม่กลองกันนะคะ อะตอนนี้เราอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ฝั่งป้อมจุลจอมเกล้านะคะ
ใครเข้าเหรียญนี้ไปนะครับก็ขอให้มีความร่ำรวยนะครับสุขภาพแข็งแรง
เราจะเดินไปตอนนี้ ออกมาอยู่ใน ราชพิธีนะคะ บวงสรวง พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้านะคะเพื่อนๆวันนี้อาจจะ
ขอให้บุญบารมีของพระองค์นะครับจงคุ้มครอง ครอบครัวของท่าน
บรรยากาศดีมากให้เพื่อนเห็นให้ให้เพื่อนเห็นข้างหน้านะคะ
ขอให้ประสบแต่ความสำเร็จนะครับค้าขายสิ่งใดขอให้เจริญรุ่งเรือง
ตรงนี้เป็น พระบรมรูปนะคะ พี่บินจัดมาแล้วสองปีนะคะ ปีนี้เป็นปีที่สองนะคะ ต่อไปทุกๆปีวันที่ยี่สิบกันยาเราจะมาเจอกันที่นี่นะคะ เพื่อนๆเราจะมาเจอกันที่นี่นะคะ
ขอบคุณครับ มาครับขอบคุณครับ
วันนี้อากาศเป็นยังไงวันที่ยี่สิบกันยานะคะเท่าที่รู้กันอยู่นะคะ ว่า วันที่สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบกันยา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มี เขาเรียกอะไรอะพายุ เข้ามาในประเทศไทยนะคะ ผ่านจังหวัด มุกดาหาร นะคะเพื่อนๆผ่านจังหวัดมุกดาหารนะคะตอนนี้ออยู่ที่หน้าเรือหลวงเอ้ยไม่ใช่ดิ
อันความกรุณาปราณีประทุนไทยรักก็หาไม่
เรือแม่กลองนะคะเรือแม่กลองนะคะ
หลังเองเหมือนผล
เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันนะคะ
ใจ
ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ
จากฟากฟ้าศิวาลัยสู่ป้อมพระจุล
เนี่ยค่ะออกำลังจะเดินเข้าไปดูแต่วิวสวยมากแต่ตอนนี้อากาศกำลังสบาย ถ้ามาในช่วงแบบ ช่วงร้อนๆนะคะอากาศร้อนๆตอนนี้อากาศกำลังสบายค่ะห้าโมงเย็น
พระองค์ท่านนะครับสวรรคต
ห้าโมงเย็นนะคะ
ยี่สิบสาม ตุลาคมนะครับปีหน้า
เรือหลวงแม่กลองเป็นเรือที่ปลดประจำการแล้วนะคะ
ในพระราชวังสุริยะมหาราชแต่น้อยคนนะครับที่จะทราบว่า
ให้ เพื่อนๆได้ชมกันอยู่
วันที่ยี่สิบกันยายนในวันนี้นะครับเป็นวันพระราชสมภพของพระองค์ท่าน
ตรงนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะ ดู ค่ะเพื่อนเรือแม่กลองนะคะแม่กลองนะคะอ่ามันเป็นพิพิธภัณฑ์เรือนะคะพิพิธภัณฑ์เรือแม่กลองนะคะเข้าไปข้างใน เป็นยังไงเดี๋ยวเรา เนี่ยค่ะเรือแม่กลองปลดระวางขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อย สี่ร้อยแปดสิบ นะคะเคยปฏิบัติเคยปฏิบัติแบบ ภารกิจสำคัญต่างๆเคยเป็นเรือพระที่นั่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่แปดและรัชกาลที่เก้าเคยร่วม ปฏิบัติหน้าที่ใน สงครามบูรพาด้วยนะคะ สงครามบูรพาเรือ ฝึกนายเรือฝึกนักเรียนนายเรือเรือจ่าอากาศเอกถือว่าเป็นเรือ เรือครูนะคะเรือครูนะคะ อ่ะไปเราขึ้นขึ้นไปดูข้างบนกันนะคะ อืม สุดยอดเลยค่ะ นะคะเพื่อน เห็นไหม พี่พี่ทหารคอย อืมเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะ โอ้ยกินข้าวกับไข่น่าเอ็นดูแต่ นี่ค่ะน้องทหารเรือกินข้าวกับไข่ ไม่มีอะไรกินแล้วหรอคะ <laughs> นะคะข้างข้างหลังที่เห็นนี่นะคะเป็นอ่า เป็นแม่น้ำเจ้าพระยา นะคะใกล้จะออกจาก ใกล้จะออกจากฝั่งแล้วนะคะ โอ้เสียเวลาเนาะน่า น่าจะมาตั้งแต่หัววัน รีเอามาในช่วงเวลาบ่ายสามตอนนี้คือ ก็ ประมาณ ห้าโมงเย็นแล้วนะคะคนระวังแล้วนะคะเพื่อน ท่านไหนนะคะที่มีเวลาว่างนะคะ อ่านั่ง ถ้าอยากมาป้อมป้อมพระจุลนะคะ นี่เป็นโรงคือครัวในใน ในอะไรในเรือ ในเรือนะคะ มีเวลาจำกัดนะคะอ่าเรือก็สมๆไปตามกาลเวลานะคะเพื่อนๆ นี่เป็นเชือก ค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างบนดูวิวข้างบนกันนะคะ ถ้ามองจากแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งโน้นเรา จะได้เห็นเรือลำนี้นะคะตั้งตระหง่านเลยนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ตั้งตระหง่านเลยนะคะ ไม่รู้ว่า ฝั่งที่เห็นอยู่ตรงโน้นนะคะ ฝั่งที่เห็นอยู่ตรงโน้นนะคะ เป็นจังหวัดสมุทรปราการนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ อ่าตรงนี้ก็คือสมุทรปราการเหมือนกันแต่ว่า อ่า ตรงโน้นคือปากน้ำนะคะ เพื่อนเห็นไหมคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดู เนี่ยค่ะปากน้ำ ตรงนี้คือปากน้ำเจ้าพระยานะคะเพื่อนๆถ้าใครมีโอกาสนะคะขอเชิญได้นะคะแวะมาชมมาดูว่า ยุทธการทหารเรือของเรา มีเรือที่ปลดระวางแล้วนะคะ ปลดระวางแล้วนะคะ คือเรือ แม่กลอง นะคะ บรรยากาศสวยมากเลยค่ะเพื่อน เอาเอา บรรยากาศสวยมากเลยนะคะเพื่อนๆเห็นเรือกำลังออกจากอ่าวไหมคะ ตรงนี้เป็นแม่ย่านางนะคะ ทางเรือไม่ให้เข้าไปนะคะเพราะว่าแม่ย่านางของเรือคือความสำคัญ ความสำคัญของเรือ ทำให้ มีความสำคัญทางเรือนะคะ เนี่ยค่ะ ธงชาติ สาธุสาธุสาธุ เราอยู่บนเรือนะคะอยู่บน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 บรรยากาศที่แบบดีมากอ่ะ ดีมากเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ตรงนี้เป็นสโมสรนะคะสโมสรกองทัพเรือเพื่อจะให้เพื่อนๆได้นั่งทานนั่งอะไรกันนะคะ ตอนนี้ ถ้า สวยมากเลยค่ะเรือ เห็นไหมคะ วันนี้อขอฝากติดตามนะคะติดตามรับชมรับ รับชมคลิปของอด้วยนะคะคลิปคลิปคลิปของอด้วยเพราะว่า บรรยากาศสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ เห็นกันนะคะ สวยมากค่ะ น้องๆมูลนิธิ มาด้วยนะคะ กระโดงเรือสูงมากเลยนะคะเพื่อนๆ พี่ถ่ายให้ไหมคะ
เปล่าครับผมเก็บเป็นวิดีโอเฉย
อ๋อค่ะ ตอนนี้พิธีเสร็จแล้วนะคะก็มีพี่น้อง พี่น้องมูลนิธิร่วมกตัญญู พี่บินบรรลือฤทธิ์แล้วก็ประธานนะคะท่านประธานนะคะประธานมูลนิธิก็ทำพิธีกันเสร็จแล้วนะคะเริ่มทยอยกลับกันแล้วนะคะ